ผู้ว่ากทม ขอความร่วมมือประชาชน ลอยกระทงปีนี้ ห้ามจุดพลุ ห้ามปล่อยโคมลอย กทมมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จึงได้ออกประกาศกรุงเทพมหานคร เรื่องมาตรการป้องกันอันตราย จากการจุดและปล่อยบั้งไฟ พลุ ตะไล โคมลอย หรือวัตถุอื่นใดที่คล้ายคลึงกัน ในช่วงวันลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการขอความร่วมมือจากผู้ผลิต สะสม จำหน่าย ผู้เล่นดอกไม้เพลิง และโคมลอย ตลอดจนประชาชนทั่วไป ในพื้นที่เขตกทม โดยห้ามไม่ให้จุดและปล่อยบั้งไฟ พลุ ตะไล โคมลอย โคมไฟ หรือวัตถุอื่นใดที่คล้ายคลึงกัน ขึ้นไปสู่อากาศ เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากผู้อำนวยการเขตพื้นที่นั้น หากฝ่าฝืน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ